คุณธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเป็นคุณธรรมที่บริสุทธิ์ นะเป็นคุณธรรมที่สุดยอดบริสุทธิ์ มันเป็นเรื่องความดีล้วนๆเลยที่มนุษย์พึงได้พึงมีพึงเป็น มันจะดีเชิงไหนตามสมมุติโลก ของแต่ละกลุ่มแต่ละที่เขาสมมุติกันก็ตาม เพราะมันมีคุณธรรมของยิ่งกว่าสมมุติเรียกว่าปรมัตถ์ ปรมัตถะคือบรมอัตถะ เนื้อหาแก่นสารอันเป็นบรมสุดยอดจริงเลยเนี่ย มันเหนือชั้นมันมีทั้งสิ่งที่โลกมีก็ดีสุดในโลกด้วย และสิ่งที่ดีพิเศษอีกปรมัตถธรรม อยู่ร่วมอย่าง อิสระ สบายสงบอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใสใจเกื้อกูล เพิ่มพูนการเสียสละ ซึ่งเป็นคุณสมบัติหรือเป็นคุณธรรมที่สุดยอดแหละ เมื่อเราจะได้ คุณธรรมพวกนี้ได้มากได้น้อย เริ่มน้อยไปเนี่ยแหละก็ค่อยมีขึ้นอย่างพวกเราเนี่ยเกิดมาในยุคนี้เหมือนกันกับคนข้างนอกเขาที่เขาไม่รู้เรื่องเลยพูดยังไงเขาก็ไม่รู้เรื่อง กับผู้ที่รู้เรื่องบ้าง ก็ว่าดีก็ดีของเขาแต่เขาก็ยังชอบทางโน้นอยู่อย่างนี้ หรือพวกที่ดีรู้ว่าดีแล้วแต่เขายังมาไม่ได้ จะมาได้ไม่ได้โดยวิบากของเขา ดึงเขาไว้ หรือจะมาไม่ได้ เพราะเขาเองเขาก็ ยังไม่เต็มที่อ่ะ นะมันยังไม่ถึงขีดที่จะ มาเลยเพราะเขาอาจจะไปมีเหตุผล มันจะจริงมันสวนกระแสกับโลกเขามันมาจน มันเหมือนมาคน กระจอกกระจอก มักน้อยสันโดษ แล้วก็ยังจะแถมยังมัน ทำเก๋เองนะ จนกระทั่งจน ยังจะมาเสียสละช่วยคนอื่นเขาอีกเอามาให้คนอื่นเขาอีก มัน ยังไง นะเพราะว่ามันไม่ไปกลมกลืนสอดคล้องไปอย่างเดียวกันมันทวนกระแสกันใช่ไหม นั่นก็เป็นจริง เพราะงั้นก็ต้องทำไปอีกอาตมาก็เลย ได้รู้ นะก็เลยได้รู้จากน้ำหนักของคุณธรรมที่มันพึงมีในตัวพวกคุณนี่แหละ ทุกคนละ ศิษย์เก่าก็ถือว่าเรียกว่าลูกหม้อใช่ไหมศิษย์เก่าได้มาศึกษาได้มาเล่าเรียนได้มาคบคุณได้ทุกวันนี้ก็โตขึ้นอายุก็ย่างกันไปแล้ว40-50กันแล้ว นะเขาก็ยังไม่เข้ามา มามีระดม ให้มามีงานจัดงานมารวมกันก็ได้ประมาณนึงมาก็รู้สึกดีเขาก็รู้สึกดีกันนะว่ามารวมกันก็ดีอยู่ แต่มันก็ยังไม่มานะ มันก็ยังเห็นได้ว่ามันก็ยังไม่ชัดนะ แต่ชัดมันก็ต้องมาทีอย่างพวกคุณในตัวเองชัดแล้วก็ไม่คิดจะไปไหนอ่ะ ก็อยู่ไปเนี่ยนะแล้วก็เพิ่มภูมิว่าเราแต่ละวันแต่ละวันเรามีอะไรกายกรรมวจีกรรมดีกว่านี้ยังมีอีก หรือแม้แต่มโนกรรม มโนของเราก็มันก็ยังไม่เจริญกว่านี้ที่จะมีพลัง ผลักให้กายกรรมวจีกรรมเป็นผู้ที่เพิ่มพูนการเสียสละ นะไม่ขี้เกียจ ไม่ อยู่นิ่ง รู้พักรู้เพียรถึงเวลาพักเราก็พักถึงเวลาเพียรเราก็เพียร พลังงานหรือเวลาที่เราจะเอาไปเสียในทางโลกโลกที่เขาพาเป็นเราก็เก็บมาหมดแล้ว มันก็ไม่มีเหลืออยู่ที่เราตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นจะเอามากองทิ้งไว้ทำไมเฉยๆล่ะ แล้ววันหนึ่ง แล้วก็ออกกำลังเพื่อทำงานทำการไปท่านี้ท่านี้เสร็จแล้วถึงเวลากลางคืนก็พัก นะ มันก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร มันพอ เพียรหนักพักพอ นะมีเพียรหนักพักพอได้ มันก็จะได้ประโยชน์ได้งานได้การได้อะไรขึ้นมาจริงๆก็ค่อยๆเป็นไป นะอาตมาก็คิดอย่างนี้แหละก็ทำไป แต่ก็เห็นว่ายังมันต้องเผื่อพอทำที่อาตมาเคยพูด เราต้องทำให้มันมากที่ไว้ใจได้เผื่อพอแต่นี่มันยังไม่ได้เผื่อพอเลยมันยังไม่ถึงขั้นที่เผื่อ มันยังไม่เต็มที่ด้วยซ้ำก็ต้องทำต่อไปอีกก็เลยลากสังขารอยู่เนี่ย ยังไม่ยอมตาย นะซึ่งก็มีเหตุผลหลายอย่างอย่างที่พูดไปแล้วไม่พูดซ้ำละวันนี้